เดี๋ยวอดทนนะอดทนนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็มาแล้วอดทนนะลูกเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็มาแล้ว โอเครถดับเพลิงมาแล้วเพียบเลยนะครับตอนนี้อพยพทั้งโรงเรียนนะครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าร้อนมีสตินี่ครับตอนนี้เด็กๆเยอะเป็นฝูงมดเลยนะครับ ตอนนี้ทีมค้นหากำลัง ดำเนินการค้นหานะครับ
บอกว่าด้านนอกเนี่ยไฟยังไม่ลุกลามเราเอาเด็กด้านในเนี่ยที่ติดไฟเนี่ยออกไปก่อนเดี๋ยวเราช่วยเด็ก แต่เพลงห้องนี้เคลียร์
อ้าวเพลิงสงบแล้วกลับได้ ต่อไปเป็นการซ้อมแผนเผชิญเหตุอัคคีภัยของโรงเรียนเรานะครับปีที่แล้วคลิปเราดังมากนะครับ 2-3 ล้านวิวมาแล้ว เดี๋ยวมาดูรอบนี้นะครับซ้อมโดยไม่ได้นัดหมายนะครูหมูก็ไม่รู้เรื่องมาก่อนนะครับคุณครูทั้งโรงเรียนไม่รู้เรื่องเลยตอนนี้มีคนรู้เรื่องแค่ประมาณ 4-5 คนนะครับก็เป็นแผนที่เซอร์ไพรส์แบบสุดๆเลยปีนี้เขาเน้นคุณครูใหม่นะครับให้คุณครูผู้ชายคุณครูใหม่ไปอบรมแล้วก็มาแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะชุลมุนขนาดไหนนะครับปีนี้
นายกมาช่วยดับเพลิงที่โรงเรียนบ้านห้วยป่าค่ะนายก
ตอนนี้กำลังทำการประสานนะครับมีเหตุเพลิงไหม้เกิดขึ้นก็จะทำการประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโอเคครับเขาประกาศเขาโทรเรียกกู้ภัยแล้วครับ อันนี้พี่เอกนะครับเป็นพ่อใหญ่ของกิจกรรมนี้นะครับ <laughs> วันนี้กี่โรงเรียนครับพี่เอก
นี่3โรงเรียนครับ
3โรงเรียน
บ้านห้วยป่า
ครับผม
บ้านพรแล้วก็บ้าน
ครับผม เอาแล้วครับสัญญาณเตือนภัยดังแล้วนะครับตอนนี้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น สัญญาณเตือนภัยดังแล้วตื่นเต้นไหม ทำหน้าตื่นเต้นหน่อย ทำหน้าตื่นเต้นหน่อย <laughs> อ้าวใจเย็นๆนะลูกไม่ต้องรีบนะเดี๋ยวจะเหยียบกัน เดี๋ยวจะเกิดเหตุซ้ำซ้อนนะครับ ตอนนี้คุณหมูอยู่ชั้นบนสุดนะครับ ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ ตกใจหน่อยตกใจหน่อย อันนี้ไม่ได้ตกใจไฟไหม้ตกใจครูแล้วเนี่ย <laughs> ตกใจหน่อยลูกตกใจหน่อย หนูตื่นไฟดิหนูตื่นไฟ ตื่นไฟค่ะ เป็นไงลูกรู้สึกเป็นไงบ้างตอนนี้ อันนี้จะไม่เจ็บจริงถ้าเกิดว่าเราไม่กดลงไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยด้วยโอ้ยด้วย โอ้ยแรงๆโอ้ยแรงๆคนจะได้สงสาร เขาจะได้หาเราเจอโอ้ยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เด็กกับแม่นาคเลยพี่มากค่ะ ไฟไหม้ไฟไหม้ อุ้ยตาปูดเลยครับ โอ้ยไฟไหม้แป๊บเดียวตาปูดเลยครับโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดิเนี่ยอุ้ยอุ้ย น่าสงสารมากเลยครับโอ้ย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 ด้วยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้เสียงระงมเลยครับครูเบียร์ เสียงระงมเลยครับตอนนี้เป็นไงบ้างครับทำไมเจ็บแค่หน้าวะเนี่ย นี่ครับไฟไหม้ตรงนี้ครับผม ไฟไหม้นอกอาคารนะครับ เปิดวิธีการใช้ก็คือเปิดแก๊สแล้วก็นู่นเลย นี่ครับวิธีการก็คือให้คุณครูประจำชั้นพานักเรียนค่อยๆไปนะครับค่อยๆไปถ้าเกิดว่ารีบร้อนแล้วก็จะเกิดการเหยียบกันเกิดขึ้นนะครับ นี่ก็จะมีธงนำหน้าครับทุกคน ตกใจตกใจตกใจ อะไรอะไร ไม่ช่วยไม่ช่วย <laughs> นอนอยู่นี่แหละ นี่ครับเขาก็จะโดนกล่องนมทับแบบนี้อยู่อีกนานเลยนะครับ โอ้ยโอ้ยด้วยโอ้ยด้วยโอ้ยด้วยโอ้ยโอ้ยรอเจ้าหน้าที่ขึ้นมา เดี๋ยวอดทนนะอดทนนะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็มาแล้ว อดทนอดทน อดทนไม่ได้ก็มองเท่งไปเลย <laughs> อดทนนะลูกเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็มาแล้ว โอ้ยด้วยขอความเห็นใจโอ้ยดังๆโอ้ยดังๆโอ้ยโอ้ยดิ้นทุรนทุราย โอ้ยโอ้ย โอ้ทำไมหนูไปนอนทรมานขนาดนั้นลูก <laughs> ไม่ช่วย ให้เจ้าหน้าที่มาช่วยนะอดทนลูกอดทนอีกไม่กี่นาทีเราก็สิ้นใจแล้วลูก <laughs> ไม่ช่วยวะ เราได้ยินเสียงแล้ว เราก็จะมีแค่ตึกเดียวนะครับแค่ตึกเดียวที่เราทำก่อเหตุนะครับนู่นป.1 กำลังออกนะครับป.1 ป.2 กำลังออกตอนนี้เป็นแผนเผชิญเหตุนะครับเดี๋ยวจะมีคนตกใจนะครับผมเคยลงคลิปไปแล้วได้หลายวิวเลยหลายคนก็มาคอมเมนต์ถามว่าเรื่องจริงหรือเปล่าอะไรเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุอัคคีภัยนะครับเห็นเดินสบายแบบนี้มันเป็นหลักการนะครับไม่ใช่ว่าไฟไหม้จะต้องวิ่งหนีกันหัวซุกหัวซุนก็ให้เดินแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราไปให้เด็กวิ่งนะครับอาจจะมีโอกาสชนกันล้มแล้วก็เหยียบกันบาดเจ็บอีกได้นะครับ โอเครถดับเพลิงมาแล้วเพียบเลยนะครับตอนนี้ มาแล้วรถดับเพลิงมาแล้วป.4ยังไม่ไปอีกเหรอป.4 ป.4โดนไฟคอกตายหมดแล้วป.4ไม่มีช่องออกโดนไฟคอกตายกันเรียบร้อย ตายแน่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  ตายแน่ตาย ค่อยๆไปนะลูกอย่าวิ่งนะ ไป เหยียบกันตาย <laughs> เดินเอาลูกเดินเอาเดินเอา วิ่งแล้วอันตรายครับ ตอนนี้กู้ภัยก็มานะครับ ปัญหาคือออกนอกโรงเรียนไม่ได้ <laughs> ไฟคอกตายกันหมดแล้ว ช่วยด้วยดิช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยเด็กๆจะตื่นเต้นมากเลยที่เห็นกล้องหูเพราะว่าเด็กๆส่วนใหญ่เขาดูคลิปนะครับเขาดูคลิปตอนที่เราทำคลิปไฟไหม้คราวที่แล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูมุมสูงกันว่าเขาอพยพกันยังไงนะครับตอนนี้อพยพทั้งโรงเรียนนะครับอพยพทั้งโรงเรียนใจเย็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 นอย่าร้อน มีสติ <laughs> ไปดูข้างบนไปดูข้างบน ตอนนี้วิ่งขึ้นวิ่งลงหลายรอบแล้ว มีคนเปิดน้ำทิ้งไว้อีก นี่ครับตอนนี้เด็กๆเยอะเป็นฝูงมดเลยนะครับ จุดรวมพลของเราก็จะอยู่ที่วัดนะครับอันนี้จะเป็นโอกาสเพียงครั้งเดียวของเราในรอบปีนะครับที่ จะได้อพยพเด็กๆทั้งหมดปกติการเดินข้ามจังหวัดไปฝั่งนู้นก็จะมีไปเวียนเทียนทีละช่วงชั้นนะครับมีอนุบาลมีป.1 2 3แล้วก็มีป.4 5 6นะครับทีละช่วงชั้นแต่ตอนนี้หมดเลยนะครับอพยพทั้งโรงเรียน ตอนนี้ข้างบนไม่มีคนแล้วนะครับ เด็กๆลงไปกันหมดแล้ว วันนี้นายกอบต.ก็มาดูแลด้วยตัวเองนะครับท่านนายกอภิชาติเงินพ้วมนะครับแล้วก็ผอ.ก็มาโบกรถเองเลย กลางถนนเลยนะครับต้องบอกว่ารถติดวินาศสันตโลเลย แถวนี้รถเยอะนะครับ นะหยุดรถแค่แป๊บเดียวนี่ก็ มหาศาลแล้วนะครับ ผู้คนก็ต้องให้ความร่วมมือนะครับจะรีบจะร้อนจะหงุดหงิดขนาดไหนนะครับต้องให้ความร่วมมือนะครับ พออพยพไปแล้วฝั่งที่อยู่วัดก็จะไม่รู้ว่าที่โรงเรียนเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาก็จะทำการค้นหาผู้บาดเจ็บแล้วก็จะมีการฉีดน้ำดับเพลิงนะครับวันนี้อาจจะผิดพลาดนิดหน่อยตรงที่เครื่องทำควันใช้ไม่ได้นะครับนี่ครับทางด้านพี่ๆดับเพลิงก็เตรียมตัวเรียบร้อยครับผมตอนนี้ดับเพลิงพร้อมแล้วนะครับอันนี้เป็นการซักซ้อมนะครับนะบางคนว่าเฮ้ยทำไมไม่จุดไฟจริงนู่นนี่นั่นฉีดน้ำแล้วครับ ตอนนี้ฉีดน้ำแล้วครับตอนนี้ฉีดน้ำแล้ว นะของโรงเรียนเราเป็นสถานที่แคบนะครับนะถ้าเราเป็นโรงเรียนอื่นก็จะมีรถกระเช้านะมีรถกระเช้ามาโชว์ด้วยไม่ใช่มาโชว์หรอกก็มาซ้อมด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่ ตอนนี้ทีมค้นหากำลัง
เคลียร์ห้องนี้เคลียร์
ดำเนินการค้นหานะครับ
เคลียร์
อันนี้จะไม่ได้นัดหมายกับทีมค้นหานะครับว่ามีเด็กที่ห้องไหนนะครับทีมค้นหาเขาก็จะค้นเอง
แต่เฟรมห้องนี้เคลียร์ เด็กเจ้าที่ได้รับบาดเจ็บด้วย บอกว่าด้านนอกเนี่ยไฟยังไม่ลุกลามเราเด็กด้านในอ่ะที่ติดไฟเนี่ยออกไปก่อนเดี๋ยวเราช่วยเด็ก
ห้องนี้เป็นห้องต้นเพลิงนะครับก็จะมีเด็กบาดเจ็บเยอะหน่อย ตอนนี้รถดับเพลิงเข้าไม่ได้นะครับโรงเรียนสถานที่คับแคบรถดับเพลิงไม่สามารถเข้าได้ทุกคันก็จะต่อสายจากข้างนอกเข้ามาเพื่อทำการฉีดน้ำด้านในนะครับซึ่งสายดับเพลิงนี้ก็ยาวมากๆสามารถเดินได้ทั่วโรงเรียนเลยนะครับสายดับเพลิงทีนี้กู้ภัยก็จะมานะครับทีมค้นหา
6 7ชั้น3ทั้งหมด7 8
หลังจากที่ทีมค้นหาทีมดับเพลิงช่วยกันหาแล้วนะครับกู้ภัยก็จะมานำ โป๊ก <laughs> ตายไปหนึ่ง
8พอผมให้ผู้ภัยจัดการแล้วตอนนี้
ปวดตรงไหนบ้าง
ได้ขอตั้งมาด้วย
ปวดแขน ปวดขาไหม ไม่ปวดสามารถลุกยืนเองได้ไหม ไม่ได้
นี่ครับเจ้าหน้าที่ก็จะสอบถามอาการนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสามารถเคลื่อนที่เองได้ไหมนะครับ ถ้าเคลื่อนที่ไม่ได้ก็จะมีเปลมารับนะครับ
ไม่มีแต่การไป
ถ้าลุกขึ้นยืนเองได้ค่อยลุก
ตอนนี้เจอเด็กนักเรียนเนี่ยประมาณ10
ค่อยลุก
คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกำลังลำเลียงลงไปครับผม
ค่อยลุก โอเค
นะเราช่วยลำเลียงไปก่อนใครที่เดินได้เดินก่อน
ใครเดินได้เดินก่อนนะครับส่วนคนที่เดินไม่ได้นะครับก็จะมีเปลมารับอันนี้เป็นการซักซ้อมนะครับนะก็จะมีการนัดหมายเด็กๆนิดนึงว่าเฮ้ยถ้าให้ยกลงทุกคนคงยากหน่อยอะไรเงี้ย
ฮะ
น้อง ตรงไหนบ้าง
เราลุกมาก่อน
หน้าเจ็บคอปวดหลังไหม
ตอนนี้ห้องต้นเพลิงเพลิงสงบแล้วนะครับนะก็ต่อไปก็เป็นการลำเลียงผู้ป่วยลงไปปฐมพยาบาลชุดนี้หนักกี่โลครับพี่
โอ้โห
เอาเรื่อง
เอาเรื่องอยู่ครับ
มันจะหนักมากนะถ้าพวกเราใส่นะคงเดินเป็นหมีอ่ะตอนนี้เพื่อให้เบาแรงลงนะครับพี่ๆเขาก็จะพาเด็กๆลงไปก่อนแล้วก็ไปนอนเปลข้างล่างนะครับฝั่งนู้นพอเพลิงสงบแล้วเขาก็จะเก็บสายนะครับตอนนี้เก็บสาย ต้องบอกว่าเป็นแผนเผชิญเหตุที่เซอร์ไพรส์จริงๆนะครับครูหมูก็ไม่รู้เรื่องเลยนะว่าเขาจะซ้อมกันวันนี้นะครับเพิ่งจะรู้เมื่อวานตอนที่เขาเรียกน้องๆไปอบรมไม่มีการบอกกล่าวไม่มีการนัดหมายกันว่าจะทำยังไงบ้างนะครับก็มาถึงก็เปิดหวอแล้วก็ตุ้มเลย อพยพเด็กๆไปเลยนะครับอาจจะมีผิดคิวบ้างนิดหน่อยนะครับเพราะว่าน้องก็ใหม่แล้วก็ทุกคนก็ไม่ได้รู้กันนะครับเมื่อกี้ก็มีการผิดคิวกันนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับมีการแก้ไขนี่คือการซักซ้อมนะครับถ้าซักซ้อมยังไม่เข้าใจเวลาเกิดเหตุมาจริงๆอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ตอนนี้ข้างล่างรถกู้ภัยก็มาแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่างนะครับ
เอารถมาหัวผมเอาผมบอก อ๋อ แล้วอีกเส้นหนึ่งอ่ะ นี่
ตอนนี้พี่ๆทีมค้นหาก็ ยังค้นหาอย่างต่อเนื่องนะครับนะเพื่อให้เคลียร์ว่าทุกห้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับรัดเสร็จเรียบร้อย
เอาหัวลงเลือกเอาลงเอาลงเอาลงหันนะ
เอาขาลง ปั๊บ
ยกขึ้นสูงหน่อย ข้างล่างต่ำ หัวต่ำลง
แล้วก็สถานีดับเพลิงอยู่ที่กู้ภัยกำลังเคลียร์ตรงนั้นนะครับเช็คอีกทีว่าความเรียบร้อยนะครับว่ายังติดอะไรอีกหรือเปล่า ชาย5ครับหญิง5ครับผมครับตอนนี้ลำเลียงลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ตอนนี้ท่านนายกอบต.ท่านนายกอภิชาติเงินท้วมก็มาบัญชาการด้วยตัวท่านเองนะครับ
ไม่น่าถึงค่ะแมงวันก็มาตอมแล้ว
<laughs> แมงวันตอมแล้วครับตอนนี้
แมงวันก็มาตอม
<laughs> ไม่อันตรายครับแมงวันตอมเฉยๆครับ หลังจากที่เขาโดนครูทิ้งนะครับเขาก็โดนได้รับการช่วยเหลือแล้วหนูรู้สึกยังไงกับคุณครูบ้างที่ทิ้งเรา
รู้สึกโกรธค่ะ
โกรธ <laughs> นี่ครับแบบนี้เขาเรียกว่าโชคดีสำลีแปะหัวนะครับ
โอเค เรียบร้อยอันนั้นได้ยังหมดยัง พันหมดเลยพันหมดเลยพันหมดเดี๋ยวพันหมด
อันนี้ท่านผอ.ก็จะมาสอบถามอาการนะครับ
ไหวไหมอ๋อหนูทำไมใจหนูหมดสติใช่ไหมเนี่ย คนละลายเอานั่งก่อนนั่งก่อนอย่าเพิ่งลุกขึ้นมา
ไม่ได้หมดครับเสียสติครับ มาดูวิธีการขึ้นรถนะครับ นี่
Refer ค่ะ
นั่งได้ขึ้นได้ครับ
โอเคค่ะ
หมอครับขออนุญาตสอบถามครับ refer คืออะไรครับ
Refer คือส่งโรงพยาบาล
อ๋อส่งโรงพยาบาลนะครับโอ้ยด้วยลูกหมอจะได้ รีบๆโอ้ยด้วยโอ้ยด้วย โอ้ยด้วยโอ้ย โอ้ยเบาหมอเบาหมอเบาโวยวายด้วย
โอเคได้แล้วนะโอเคเดี๋ยวไปให้ refer ต่ออันนี้ส่งไปเอ็กซเรย์ต่อที่โรงพยาบาลนะคะ
โรงเรียนเราก็จะทรมานหน่อยเพราะว่าถนนมันแคบนะครับไม่สามารถกลับรถไปมาได้สะดวก
อ๋อหน้ายังเนียนอยู่เลยยังไฟไม่ร้อนนะ
<laughs> นายกสวัสดีครับ
หน้ายังเนียนอยู่พอ
ผอไม่ได้วิ่งครับแต่เมื่อกี้เห็นไปโบกรถอยู่ทำไมเหงื่อไม่ออกกับเขา
วิ่งหนีรถไปโบก
<laughs> ทีมนี้ก็เป็นทีมปฐมพยาบาลนะขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการปฐมพยาบาลผู้ป่วยนะครับอันนี้สำคัญสุดแล้วนะครับ ปฐมพยาบาลผู้ป่วย โอ้ยด้วยโอ้ยด้วยลูกโอ้ยด้วย โอ้ย โอ้ย <laughs> อันนี้ก็จะ จมน้องขึ้นรถ เพื่อไปส่งโรงพยาบาลนะครับ
ขอผ่าท้องผ่าขาก่อนคนเนี้ย ผ่านะเดี๋ยวกลับไปโรงเรียนทันป่ะ
<laughs>
แล้วแจ้งผู้ปกครองก็ยัง
แจ้งผู้ปกครองค่ะตอนนี้ให้ครูประจำชั้นประสานผู้ปกครองเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวผู้ปกครองจะตามไปที่โรงพยาบาลนะลูกนะ เดี๋ยวผู้ปกครองจะตามไปตอนนี้ผอ.ให้ครูประจำชั้น
บอกเพื่อนใจดีใจมันร่วมมา
กำลัง ตามไปด้วย
เรียบร้อยค่ะ
พี่เอาไปทิ้งไว้แยกปากร่วมนะครับแล้วให้เดินกลับเอง ครับหลังจากที่ไปส่งโรงพยาบาลเสร็จก็มาส่งหน้าโรงเรียนต่อนะครับเดินกลับเองนะลูก <laughs> ภารกิจต่อไปคือแกะแผลทีนี้โอ้โหทำไงจะแกะออกหมดเนี่ยฮะ
กาวด้วย
กาวอูตายแล้ว
เยอะเลยครูมันเริ่มละลายแล้ว
เออ ไปเดินนู่นเข้าไปนู่นลูก ถามผอ.คะหนูจะแกะออกยังไงคะถามให้คุณหน่อยเดินไปนะเดินไปหาผอ.นะ
ผอคะหนูจะแกะยังไงคะ
<laughs> โอ้ยยังโอ้ยยังโอ้ยด้วยโอ้ยด้วย โอ้ยดังๆโอ้ยดังๆ นอนอ คนบ้านเฮา มาไปเรียบร้อยแล้วลูกการแสดงจบแล้วไปหาแกะแผลเอาเอง ขอบคุณพี่เขาด้วย <laughs> ปล่อยนอนอยู่นะเฮ้ยลองเดินไปทั้งเปได้เดินได้ไหม <laughs> โอ้เดินได้แล้วเดินได้แล้วหายแล้วหายแล้ว เออ ตอนนี้รถดับเพลิงก็กลับนะครับเหตุสงบแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ เคลียร์พื้นที่แล้วก็อพยพเด็กกลับโรงเรียนนะครับตอนนี้พี่ๆกู้ภัยกับพี่ๆดับเพลิงก็ยังอยู่นะครับนะช่วยกันอพยพเด็กกลับโรงเรียนนะครับ ตอนนี้เพลิงสงบแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูเด็กๆที่วัดนะครับตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางกลับกันแล้ว อ้าวเพลิงสงบแล้วกลับได้ ใจเย็นลูกใจเย็นอย่าวิ่งนะอย่าวิ่งนะ อย่าวิ่งนะครับ เพลิงสงบแล้วกลับได้ อะไรนะ เหรอ หนูเคยดูคลิปไฟไหม้โรงเรียนบ้านห้วยปราบเปล่า โอ้ เดี๋ยวไปดูอีก กว่าครูจะตัดเสร็จก็อีกเดือนหนึ่ง <laughs> เอาให้น้องอนุบาลไปก่อน นี่ หนูตื่นเต้นไหมลูก ไม่ <laughs> จ้า หนูตื่นเต้นไหมลูก โอ้ เนื้อตื่นเต้นมาก มีใครให้บ้างไหมเนี่ยมีใครให้บ้างไหม1,500 คน มาอยู่ที่วัดนะครับตอนนี้ ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องวิ่งลูกเดี๋ยวเลยล้มทับกันไปอีก จอดรอนานเลยนะครับรอบนี้ <laughs> ครับ ไปลูกไป ยังก็เจอดารา ไปลูกไปไปโอ้จับมือเลยจับมือจับมือโอ้ ไปไปเร็วเร็วเร็ว ครับ FC ครูหมูโอเคไปลูกไประวังตกปองครับระวังตกปอง ไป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  ปิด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  อ้าวเจอครูหมูเลยไม่เดินเลยทีนี้ไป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  ระวังตกปองระวังตกปอง เอ๊ ไม่เห็นแล้วกล้องครูไปไหนแล้วตอนนี้ เอ๊ไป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  ไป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  อะไรนะ
สวัสดีครับ
จะบิ
ครูหนูรักครู
โอ้รักครูค่ะไปลูก มีแต่คนเกลียดครูหนูรักครูด้วยเหรอลูก ไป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  ไปครับไป
แล้วไม่อยากออกอ่ะ
อะไรนะ
มากแล้ว
เหรอ หนูอยากดัง เห็นแป๊บเดียวมันจะดังไหมเนี่ย ไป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  ยางไว้ยางไว้ระวังตกปล่องระวังตกปล่อง ระวังตกปล่อง ครับ ไปเถอะ ไปแล้วเว้ย นี่ครับเสร็จแล้วก็จะอพยพกลับนะครับนะผู้คนก็จะรอนานหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรเนาะเพื่อลูกหลานของเราเพื่อความปลอดภัย ยิ่งซ้อมเยอะก็ยิ่งชำนาญนะครับยิ่ง <laughs> อะไรนะยิ่งซ้อมเยอะยิ่งเหนื่อย เสียงใครวะเขามาอยู่วัดแล้วเขาทำให้ทำอะไรบ้าง
นั่งเฉยๆ
นั่งเฉยๆถูกต้องแล้วถ้าเกิดว่าวิ่งเล่นนี่ก็คงไม่น่าใช่นะอันตรายนะ
โดนพระตบ
พระอาจจะนางกระติกยิงไล่เราก็ได้ เฮ้ยทำไมแว่นเปลี่ยนสี
เฮ้ย
โคตรเถโคตรเถหนีไฟมากี่รอบแล้วนะ3 รอบแล้วยิ่งซ้อมบ่อยยิ่งเก่งลูกเผื่อเกิดเหตุมาจริงๆเราจะได้หลบหลีกได้ทันเนาะ
นี่ผมปวดขา
เราจะได้รู้เฮ้ยตาเป็นไรอะเอ้าทำไมไม่ขึ้นรถไอ้รถกู้ภัยไปเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ค่ะ
อ๋อคนละเจ้าคนละเจ้า คนละเคสกัน เป็นไงลูกตื่นเต้นไหม
เป็นเกย์
ตื่นเต้นเป็นไงลูกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ทำหน้าตื่นเต้นให้ดูหน่อย <laughs> ตื่นเต้นได้หน้าตบมาก <laughs> ตื่นเต้นไหมครับ ทำหน้าตื่นเต้นหน่อย สวัสดีครับผอ.เขตด้วยนู่น
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะไปสอบถามคนแต่งหน้าว่าใช้วัสดุอะไรในการทำใครทำ
หนู
ตาล
อยู่นี่หนูแต่ง
เอาเหรอ
ใช่
มาหนูเป็นคนแต่งให้เขาเหรอหนูใช้อะไรบ้างอ่ะขอ how to หน่อย
กระดาษทิชชู่
ทิชชู่
กาวเม็ดแมงลักแล้วก็ผงกาแฟ
เฮ้ยเม็ดแมงลักด้วยเหรอ
แล้วก็ อะไรนะผงกาแฟ
ผงกาแฟ
เฮบูบอย
เฮบูบอยอีกอ๋อมีทิงเจอไหม ใส่ทิงเจอไหมรู้จักทิงเจอไม่ได้ใส่ใช่ไหม
ไม่ได้ใส่
อ๋อ
เต็มหน้าเลย
มีแค่นี้เหรออ้าวขอไล่ใหม่อีกทีนึงเป็น
เอาอันดับแรกใช้กาวก่อน
กาวก่อน
แล้วก็ทิชชู่ แล้วก็ เฮบูบอยผสม ผงกาแฟเนี่ยแหละผงกาแฟ
ผงกาแฟแล้วถูกแล้วนะ
ผงกาแฟแล้วก็ใช้เม็ดแมงลักแตะ
อ๋อก็คือเราผสมกันก่อนไหมขยับกันก่อนไหมค่อยไปแปะหรือว่าแปะค่อยๆที่แปะทีละอัน
ทากาวลงไปปุ๊บแล้วก็เอาทิชชู่แปะลงไปแล้วก็ค่อยเอาผสมแฮมบูบอยผสมกับผงกาแฟแล้วก็มาแตะแต้มแต้มแต้มแล้วก็ค่อยใส่เม็ดแมงลักก็แต้มอีก
อ๋อมีกาวด้วย อ๋อ เลย น่าจะจกตามมันออกมาเลย
จกเข้าไปเลือดมากเลย
ผมเลือด
คนนี้
อันนี้ทำไงอ่ะทำไมมันปูดบวมได้ขนาดนี้
คุณน็อตเขาใส่ทิชชู่ไปเป็นก้อนเลยค่ะ
อ๋อทิชชู่อ๋อถ้าจะให้บวมอย่างนี้ต้องใส่ทิชชู่เยอะๆอ๋อ
ใช่
ไปขอบใจมากลูก จ้า
How to ล้างยังไง
<laughs> อันนั้นเป็นเรื่องของอนาคต <laughs>
หนูไปล้าง
ไปโชคดีลูก โอเคถือว่า จบการซ้อมนะครับถือว่าจบกระบวนการซ้อมแผนเผชิญเหตุอัคคีภัยภายในสถานศึกษานะครับจัดโดยอบต.มาบยางพรนะครับวันนี้ขอบพระคุณทางอบต.มาบยางพรนะครับเป็นงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของอบต.มาบยางพรแล้วก็มีพี่ๆกู้ภัยปลวกแดง แล้วก็มีรพสต.ห้วยปราบนะคุณหมอมาขอบพระคุณท่านนายกอภิชาติเงินท้วมนะครับวันนี้มาอำนวยการด้วยท่านตัวท่านเองเลยนะครับแล้วก็พี่ๆเขาก็จะเหลืออีก2โรงในเขตตำบลเราที่จะต้องไปซ้อมอีกนะครับวันนี้อาจจะมีอะไรผิดพลาดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับมันก็เป็นเหตุซึ่งหน้านะครับนะที่จะเกิดขึ้นได้นะครับอาจจะมีผิดพลาดบ้างผิดคิวบ้างนู่นนี่นั่นแต่ว่าเชื่อว่าเวลาเหตุเกิดเหตุขึ้นจริงเนี่ยทางอบต.มาบยางพรนี่จัดการได้เด็ดขาดอยู่แล้วนะเพราะว่าแถวนี้ก็เกิดเหตุอัคคีภัยขึ้นบ่อยแล้วก็อบต.มาบยางพรก็เอาอยู่นะครับเพราะว่าเขตเราเป็นพื้นที่โรงงานเยอะนะครับก็พี่ๆเขาประสบการณ์สูงมากๆท่านผู้ชมนะครับอาจจะมีความรู้มากกว่าหรืออะไรอาจจะไม่ถูกใจไม่พอใจส่วนไหนก็พยายามระงับอารมณ์ไว้นะครับบางคนก็คอมเมนต์ด้วยความคึกคะนองก็ระวังระวังนะครับระวังคุณหมูขอเตือนนะระวังอาจจะด่าคุณหมูได้ว่าถ่ายแบบไม่ดีแบบนู้นแบบนี้แต่ว่าพยายามอย่าไปพาดพิงถึงพี่ๆที่มาจัดกิจกรรมให้เรานะครับเพราะว่าทุกคนวางแผนกันไว้หมดแล้วผ่านกระบวนการคิดผ่านกระบวนการตัดสินใจอะไรมาหลายรอบแล้วกว่าที่จะมาเป็นการซักซ้อมในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ให้เกียรติแก่ทุกๆคนนะครับโอเควันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ